Xiaomi 12 series อาจจะได้ประเดิมเซ็นเซอร์กล้องความละเอียด 200 ล้านพิกเซลรุ่นใหม่จาก Samsung และอาจจะได้ใช้งานครบถ้วนทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นธรรมดาไปจนถึงรุ่น Ultra เลยนะครับ Moto G50 5G เปิดราคาในประเทศไทย 7,499 บาท ติดโปร True นะครับ เหลือเพียงแค่ 899 บาท เด่นในเรื่องของหน้าจอ refresh rate 90 Hz และกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ Facebook X Ray-Ban เปิดตัว Smart Glass มีกล้อง 5 ล้านพิกเซลในตัวเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นบาท เปิดตัว Realme Pad แท็บเล็ตรุ่นแรกนะครับของทางค่ายในราคาเริ่มต้นที่ 6,200 บาท มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10.4 นิ้วลำโพง Dolby 4 ตัว ชิปเซ็ต Gaming Helio G80 และแบตเตอรี่ 7,100 มิลลิแอมป์ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวไอทีในคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว หลายๆคนอาจจะเห็นว่าการพูดข่าวนั้นมีตะกุกตะกักบ้าง หรือว่าบางครั้งก็ flow บ้างนะครับ การอ่านข่าวในแต่ละครั้งเนี่ยผมจะอ่านทีเดียวตั้งแต่ข่าว 1 2 3 4 เลยนะครับ ไม่ได้อ่านทีละข่าวทีละข่าวแล้วมาต่อกันนะ เราอ่านทีเดียวไปเลย เน้นอ่านแบบสดๆใหม่ๆนะครับ ความรู้สึกสดๆใหม่ๆเหมือนกัน ผู้ชมก็จะได้รับความรู้สึกสดใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นที่ได้ฟังข่าวด้วยครับ อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะ มาที่ข่าวแรกครับ เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ Samsung ได้มีการเปิดตัวเซ็นเซอร์การรับภาพ ISOCELL HP1 ความละเอียด 200 ล้านพิกเซลสำหรับกล้องสมาร์ทโฟน นับเป็นเซ็นเซอร์รุ่นแรกในวงการนะครับที่มีความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล ซึ่งก็เชื่อกันว่าน่าจะนำไปใช้กับโทรศัพท์มือถือเรือธงของทางค่าย อย่าง Galaxy S22 Series ไปเป็นรุ่นแรกได้ แต่ล่าสุดเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะแล้วนะครับ เพราะมีข่าวลือว่า Xiaomi 12 ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะได้ใช้เซ็นเซอร์กล้องตัวนี้เป็นรุ่นแรกแทน แหล่งข่าวหลุดขาประจำอย่าง Digital Chat Station ได้มีการเปิดเผยถึงสมาร์ทโฟนเรือธงของ Xiaomi รุ่นต่อไปนะครับ ว่าจะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด 200 ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung นะครับ โดยกล้อง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล จะมีต้นทางที่จะบอกถึงชื่อที่ชัดเจนเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้บอกนะครับ ในส่วนของกล้อง Ultra Wide แต่เชื่อว่าโทรศัพท์มือถือเรือธงของ Xiaomi 12 series เนี่ย จะได้มีการใช้กล้องรุ่นนี้อย่างแน่นอน ไม่จำเป็นเฉพาะรุ่น Ultra รุ่นเดียว แต่รุ่นมาตรฐานและรุ่น Pro นั้นจะมีเซ็นเซอร์กล้องความละเอียด 200 ล้านพิกเซลด้วยนะครับ นอกจากนี้ Xiaomi จะนำเซ็นเซอร์กล้องความละเอียด 108 ล้านพิกเซล รวมถึง 64 ล้านพิกเซล ไปใช้กับสมาร์ทโฟนราคาประหยัดมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เข้าถึงกล้องคุณภาพสูงง่ายมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ว่า Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดนั้นจะไม่ได้ประกาศถึงข่าวหลุดที่แม่นยำเท่าไหร่นัก แต่อย่างไรก็ดีนะครับ หากไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย เชื่อว่า Xiaomi 12 series คงจะมีข้อมูลหลุดออกมามากกว่านี้ไม่น้อยแน่นอน ไว้มาติดตามเพิ่มเติมในตอนนั้นละกันนะครับ อัปเดตแน่นอน มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ทางโมโตประเทศไทยประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ในชื่อว่า moto G50 5G พร้อมกับเปิดเผยราคา และช่องทางการวางจำหน่ายในประเทศไทย อย่างเป็นทางการแล้วด้วย ในราคา 7,499 บาทครับ รุ่นนี้วางจำหน่ายเฉพาะ True Shop นะครับ ทางช่องทางออนไลน์และก็ออฟไลน์ด้วย นอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะเลือกซื้อพร้อมกับแพ็กเกจรายเดือนของ True ได้ในราคาแค่ 899 บาทเท่านั้นเองครับ Moto G50 5G มีอะไรน่าสนใจบ้าง อันดับแรกก็คือ 5G แหละที่เขารองรับ แล้วก็เป็นมือถือระดับกลางที่ออกมาเพื่อการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น และตอบโจทย์ชาวโมโตทั้งหลายด้วย หน้าจอของเขาเป็น Max Vision ขนาด 6.5 นิ้วลื่นไหลด้วย refresh rate 90 Hz ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 700 สามารถรับมือการใช้งานได้ในทุกรูปแบบ พร้อมกับหน่วยความจำภายใน 120 กิก สามารถเก็บรูปเก็บภาพต่างๆ ได้อย่างจุใจ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วที่ Turbo Power 20 วัตต์สำหรับการถ่ายภาพ Moto G50 5G มาพร้อมกับชุดกล้องหลัง 3 ตัวความละเอียด 48 ล้านพิกเซล และเทคโนโลยี Quad Pixel รวมถึงกล้อง Macro Vision 2 ล้านพิกเซล กล้อง Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซลครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีน้ำหนักเพียงแค่ 206 กรัม มาพร้อมกับการรองรับ NFC มีบลูทูธ 5.0 แล้วก็แบตเตอรี่ที่เยอะนะครับ มีช่องหูฟัง 3.5 มิลด้วย ระบบ Android 11 นะครับ สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องถือว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจใครที่ชอบนะครับ Motorola รุ่นนี้ก็สามารถไปลองดูเครื่องจริงได้ที่ศูนย์ True แล้วก็ตัดสินใจซื้อได้ครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เรานำพาไปสู่เทคโนโลยีกล้องที่อยู่ในแว่นตากันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นแว่นตาที่มีการอัปเดตมาใหม่แหละ ตอนแรกๆเนี่ยลือๆกันว่า Facebook นั้นจะจับมือกับแบรนด์แว่นตาแฟชั่นชื่อดังนะครับ อย่าง Ray-Ban เปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะหรือว่า Smart Glass อย่างไวสุดเนี่ยก็คือสิ้นปีนี้นะครับแต่นี่เพิ่งจะประมาณกันยาไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับ บริษัทก็ออกมาประกาศเปิดตัว Ray-Ban Story นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยดีไซน์เบื้องต้นเนี่ยจะออกมาคล้ายๆกับแว่นตาทั่วไป เป็นเพียงแค่จะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์เจ๋งๆนะครับของทาง Facebook เข้าไปในแว่นตาด้วย แว่นตาอัจฉริยะที่มี Facebook บวกกับ Ray-Ban จะมาพร้อมกับไมโครโฟนลำโพง พร้อมกับกล้อง 5 ล้านพิกเซล ที่สามารถถ่ายวิดีโอถ่ายรูปภาพนะครับอัดได้สูงสุดถึง 30 วินาทีต่อครั้งเท่านั้น เรียกผู้ช่วยอัจฉริยะ Facebook Assistant แนวเดียวกับ Google Assistant หรือ Siri นั่นแหละ โดยชื่อในการตลาดของแว่นตารุ่นนี้ชื่อว่า Ray-Ban Story นะครับ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ โดยตัวแว่นตา Ray-Ban ตัวนี้เนี่ยจะมีไฟ LED แจ้งเตือนนะครับ ให้กับคนรอบข้างทราบว่า หากตัวแว่นตานี้เนี่ยกำลังถ่ายรูปหรืออัดวิดีโออยู่ ก็จะมีไฟส่องสว่างขึ้นนั่นเอง ผู้ใช้งานเนี่ยจะสามารถนำเทปนะครับมาใช้ในส่วนของสติกเกอร์มาแปะ แล้วก็ปิดไฟ LED แต่ทว่า Facebook กลับบอกว่าหากทำแบบนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับการซื้อขายข้อตกลงเอาไว้ตั้งแต่แรกทันที เหมือนกับว่าไม่อยากให้คนรู้ว่าเรากำลังใช้กล้องอยู่ก็เอาสติกเกอร์หรือเทปไปแปะอะไรประมาณนั้นก็ไม่ควรนะครับในส่วนนี้ โดยแว่นตา Ray-Ban รุ่นนี้เนี่ยจะสามารถที่จะนำไปเชื่อมต่อกับ Facebook Well แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย เพื่อที่จะอนุญาตในการสวมใส่ แล้วก็แชร์ภาพวิดีโอ โดยไม่ต้องหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาให้ยุ่งยากนะครับ จุดนี้เนี่ยทาง Facebook เผยว่าตัวแอปพลิเคชันจะดึงภาพจากแอปที่ไม่ใช่ Facebook ขึ้นมาอัปโหลดลงหน้าฟีดของตัวเองนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ Facebook เผยว่า Ray-Ban รุ่นนี้เนี่ยจะมีกรอบให้เลือกมากกว่า 20 แบบนะครับ สามารถไล่เลนส์สายตาได้อีกด้วย โดยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 299 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 9,790 บาท ไปจนถึง 509 เหรียญหรือประมาณ 16,900 บาทสำหรับเลนส์ Single Vision แล้วก็ราคา 614 เหรียญหรือประมาณ 29,000 บาทสำหรับเลนส์ Progressive น่าเสียดายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเจ้า Ray-Ban ตัวนี้เข้ามาสู่ตลาดอื่นๆรวมถึงบ้านเราด้วย เพราะนั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เนี่ยจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญและที่มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจ แบบนี้มาให้เราได้ใช้กันบนโลกใบนี้นะครับ และหวังว่าคงจะมีเจเนอเรชันต่อไปออกมาเพิ่มเติมนะครับ ไปจนถึง VR เลยก็ดีนะครับ ปิดท้ายข่าวกันนิดนึงนะครับ ในวันนี้เรามาพูดถึงแท็บเล็ตที่มีการเปิดตัวในต่างประเทศไปแล้ว นอกเหนือจากอุปกรณ์ IoT ล่าสุดทาง Realme ได้รุกตลาดแท็บเล็ตนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัว Realme Pad แท็บเล็ตรุ่นแรกของทางค่ายให้เราได้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อย Realme Pad จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลขนาด 10.4 นิ้ว มาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ความละเอียด WUXGA+ นะครับ มีพื้นที่การแสดงผลเทียบกับระดับ 82.5% ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G80 ประกบคู่กับ RAM หน่วยความจำ4 GB ROM หน่วยความจำ 64 แล้วก็สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง1 TB รวมทั้งยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 7,100 มิลลิแอมป์โดย Realme ระบุว่าสามารถ standby ได้ยาวนานถึง 65 วันนะครับ พร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ด้วย นอกจากนี้ Realme Pad ยังมาพร้อมกับจุดเด่นที่น่าสนใจคือลำโพงเสียงนะครับ 4 ตัว Quad Speaker ที่รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos นะครับ และ Hi-Res รวมถึงกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล บอดี้บางเฉียบ 6.9 นิ้วสำหรับ Realme Pad มีให้เลือก 2 เฉดสีครับ ได้แก่ Real Glow แล้วก็สีเทานะครับ Real Grey โดยเปิดราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 13,999 รูปี หรือว่า 6,200 บาทสำหรับรุ่นแรม3 กิกหน่วยความจำ32 นะครับ รุ่น Wi-Fi ส่วนอีกหนึ่งรุ่นก็คือราคา 15,999 รูปีครับ 7,100 บาท แรม3 กิกหน่วยความจำ32 Wi-Fi แล้วก็ 4G และ 17,999 รูปี หรือประมาณ 8,000 บาทสำหรับรุ่นแรม4 กิกหน่วยความจำ64 Wi-Fi 4G ครับ ส่วนจะนำเข้ามาขายในประเทศไทยหรือไม่อันนี้รอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวอยากให้เขาเข้ามาขายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้องๆหลายคนนะที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ ก็อยากจะได้มีแท็บเล็ตราคาประหยัดที่มาพร้อมกับ Google Mobile Service อาจจะไม่ใช่ Huawei ที่ไม่มี Google Mobile Service แล้วนะครับ แต่ Realme ตัวเนี้ยคิดว่ามีด้วย แล้วก็ราคาก็เข้าถึงได้ไม่ยากแค่ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน ถ้ามาวางขายในประเทศไทยในราคาที่ย่อมเยา ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและให้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสกิลนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย